นี่ครับ เอาต่อไปเลี้ยงครับผม ที่ตัดไว้นะครับผมมีเวลามาง่ายครับ พอดีเห็นคนมาวนหลายครับก็เลยมาตัดใส่ไว้ครับผม เดี๋ยวหายครับ ไปครับเจอกันหม่องติดตั้งครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มัดเป็นที่เรียบร้อยครับผมอยู่บนต้นครับต้นไม้ครับ ย้ายมาไว้อยู่หน้าครับผม กลัวหายครับ คนเวียนหลายครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มีคนมาจอดรถเบิ่งต่อที่ผมเลี้ยงไว้ครับอยู่หน้าเถียงผมนี่ ก็เลยย่านมันหายครับ แต่อยู่บ่ไกลดอกครับประมาณสักสามร้อยเมตรครับผมบ่ฮู้ว่ามันสิอยู่บ่เด้อครับ ครับย้ายมาไว้ครับดีกว่าเอาไว้ให้มันหายครับผมไปเบิ่งทางต่อกันครับ นี่ครับผม ครับประมาณ ส่ำ ลูกฟุตซอลนี่ครับ เกือบๆส่ำประมาณส่ำลูกบอลเล่ครับผม ครับ เอามาไว้ในต้นบกครับ ครับผม บ่ทันได้แกะถุงครับเดี๋ยวไปแกะกันเลยครับ ให้ง่ายสดครับผม นี่ครับ สวยๆเลย ง่ายสดครับเดี๋ยวแกะถุงก่อนครับผม ครับแกะถุงเรียบร้อยครับผม ตอมไฟครับครับ อยู่บนโน้ นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้ครับ อืม เป็นยังไงเป็นไรดอก สวัสดีครับ